วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับปัญหาเสียงดังในข้อเท้ากันนะครับ เสียงจะเกิดตอนเดินนะครับ ตอนลุกยืนนะครับ หรือว่าจงใจหมุนข้อเท้าทำให้เสียงมันดังขึ้น อาจจะเป็นเสียงป๊อป เสียงคลิกหรืออะไรใด ๆนะครับ สาเหตุนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็เสียงฟองอากาศในข้อเท้านะครับ สองเนี่ยเกิดจากเสียงเนี่ยเส้นเอ็นที่พาดผ่านข้อเท้านะครับ พาดผ่านนะครับ แล้วเวลาข้อเท้าขยับเนี่ยเอ็นก็เกิดการกลิ้งไปบนตุ่มกระดูกนะครับ เสียงเนี่ยอาจจะเกิดจากเอ็นที่ตึงเกินไปนะครับ หรืออาจจะเกิดจากภาวะข้อหลวมก็ได้นะครับ มีท่าออกกำลังกายที่จะช่วยลดเสียงได้นะครับ หนึ่งคือเพิ่มความแข็งแรงของเส้นเอ็นรอบข้อเท้า กับ สอง ยืดเส้นรอบข้อเท้านะครับ
ท่าแรกนะครับ ยืนตัวตรงนะครับ เท้าสองข้างห่างกันพอประมาณ แล้วก็เขย่งขึ้นนะครับ ท่าที่สองนะครับ ยืนเขย่งขาเดียวนะครับ ทำสลับกันนะครับ เพิ่มความยืดหยุ่นด้วยท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่สองนะครับ ทำสลับสองข้างนะครับ ท่าที่สามนะครับ หมุนข้อเท้าตามเข็มและทวนเข็มนะครับ
มีเสียงในข้อเท้าแบบไหนที่ต้องมาพบแพทย์นะครับ
กลุ่มนี้เป็นโรคเส้นเอ็นข้อเท้าเคลื่อนหรือหลุดนะครับ
สองนะครับก็คือเคยอุบัติเหตุมาก่อน แล้วก็มีข้อบวมเดินกระเพลกนะครับ และสามนะครับก็คือกลุ่มอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ แล้วมีเสียงในข้อเท้านะครับ